สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดความสัมพันธ์อั้มอธิชาติแก้วอภิรดี มดดำตกใจเพิ่งรู้เหมือนกัน แน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักแสดงมากฝีมือระหว่างอั้มอธิชาติกับแก้วอภิรดี ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นถ่ายทอดฝีมือการแสดงผ่านจอแก้วมาแล้วมากมาย ซึ่งล่าสุดทั้งคู่มาร่วมออกรายการแฉพูดคุยสนุกสนุกมีบางช่วงบางตอนที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งพี่อั้มและพี่แก้วนั้นเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อั้มได้แซวขึ้นมาว่าปกติไม่ค่อยนับญาติกันไง อภิรดีเขาชื่อเสียงดีกว่าผมงานนี้ทำเอามดดำถึงกับตกใจบอกเพิ่งรู้อั้มกับพี่แก้วเป็นญาติกัน แก้วได้อธิบายต่อว่าจริงๆมีศักดิ์เป็นอาอั้มเพราะคุณพ่ออั้มถือเป็นพี่ของพี่แก้ว เพราะพ่ออั้มเป็นลูกของพี่ชายแม่หรือลุง เรียกว่าลูกพี่ลูกน้อง มีคนรู้แต่ไม่ใช่คนนั่งบอกคนนี้คนนั้นญาตินะ แต่เวลาเจอกันก็บอกเคยเล่นละครกับอั้มเล่นเป็นแม่อั้มคนในกองถ่ายก็รู้ว่าเป็นญาติกันท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ